เรือนหอนุ่น ศิรพันธ์หลังแต่งพระรอง ไร้ทายาทไม่ร่ำรวยอาศัยอยู่ในห้องแคบๆค่ะ ห่างหายจากจอแก้วไปนานกว่า 9 ปีแล้วสำหรับนุ่น ศิรพันธ์วัฒนจินดา ในตอนนี้ comeback แล้วกับทางช่อง 3 ในละครเรือนทาสกระแสแรงเรตติ้งดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งล่าสุดสาวนุ่นก็ได้เป็นแขกรับเชิญในรายการตีท้ายครัวเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 67 ที่ผ่านมา ได้เปิดคอนโดให้ได้รับชมกันจากใจกลางเมืองสุขุมวิทบอกเลยค่ะว่าทั้งคู่นั้นอยู่กันแบบเรียบง่าย ไม่หวือหวา ภายในห้องถูกตกแต่งจัดอย่างเป็นระเบียบ และทุกคนนั้นอึ้งหนักมาก ขยะในห้องต้องล้างก่อนทิ้ง หนุ่มท็อปสามีสุดที่รักเป็นคนรักความสะอาดมากๆค่ะ เห็นอะไรนิดหนึ่งที่เป็นเศษฝุ่นต้องหยิบทิ้ง ของในห้องขยับนิดหน่อยก็ต้องจัดให้องศาเข้าที่ เอาเป็นว่าไม่ต้องรอช้าค่ะ ไปชมคอนโดหรูของพวกเขากันได้เลย